เธอนี่มาสายตลอดเลยนะ นี่มาทำงานนะจ๊ะเขาให้เงินเดือนนะจ๊ะไม่ได้มาทำฟรีนะจ๊ะรู้จักไหมจ๊ะความรับผิดชอบ รู้จักไหมสะกดสิรออับรับพออิดผิดชออบอชอบ ทำเป็นไหม อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยหนูมาสาย บ่อย นะพี่อยากให้หนูมาให้ตรงเวลามากขึ้นนะคะเพราะว่าเข้างานมันคือ9 โมงนะตอนนี้หนูเข้าประมาณ9 โมงครึ่งนะให้มา ตรงเวลาพี่ขอ จีน่าอาทิตย์ที่ผ่านมาพี่เห็นว่าหนูมาเลทอยู่ประมาณ3วันนะคะวันจันทร์วันพุธแล้วก็เมื่อวาน มีติดอะไรหรือเปล่าลูกมีปัญหาอะไรหรือเปล่า คือถ้ามีอะไรบอกพี่ได้นะปัญหาคือว่าถ้าเกิดมันเลทแบบนี้สิ่งที่มันจะตามมาคือมันจะมีผลต่อการประเมินของหนูและพี่ก็ไม่อยากให้ หนูเสีย incentive ปลายเดือนโดยใช่เหตุอะเพราะหนูเป็นคนที่ตั้งใจทำงานแล้วก็มี creativity มากๆเลย มันติดอยู่เรื่องนี้ถ้ามีปัญหาอะไรบอกพี่ได้